สวัสดีครับพบกับช่อง baaboy กันอีกแล้ว วันนี้เรามีของจะมารีวิวให้ดูนี่เป็นเจ้าตัว mi robot vacuum mop Essential ตัวนี้นี่ตัวนี้ใช้กันมาหลายเดือนแล้วนะ ก็เลยรู้สึกว่ามันดีก็เลยอยากมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันครับผม ก็ตัวนี้นี่นะ กล่องมันก็จะใหญ่ประมาณนี้นะนี่ เรามาดูคุณสมบัติกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนี่ ตัวนี้ก็คือ นี่อ้าวมีแต่ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก นี่ นี่มันสามารถถูแล้วก็กวาดดูดฝุ่นได้ในเครื่องเดียวกันเลยเห็นไหมนี่ อันนี้แรงดูดมันก็ 2,200 PA นะ นี่ อันนี้คือแรงดูดมัน แล้วตัวนี้ก็ทำงานมันมีหลายโหมด Multiple Cleaning Mode นะ นี่แล้วก็สามารถ อันนี้ไอ้เครื่องตัวนี้มันสามารถกลับไปชาร์จเองได้เมื่อแบตใกล้จะหมดด้วยนะ นี่แล้วก็ป้องกันการตกจากที่สูง พอเราเจอที่สูงหรือว่าเป็นอะไรนะทางต่างระดับมันจะหยุดเองอัตโนมัติจะไม่ตกนะ ตัวนี้ แล้วตัวนี้มันสามารถข้ามความสูงได้ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ตัวเครื่องบางแค่ 8.3 เซนเองนี่นะ ไม่ถึง 10 นะ เห็นไหมแล้วก็ อ๋อ มันสูงเท่าไหร่วะอ๋อ ตัวกว้าง มันกว้าง 8 จุด เอ้ย อะไรวะ อ๋อ มันบางแค่ 8.3 เซน และสูงแค่ 1.7 เซนเองนะ งง ช่างมันเถอะ <laughs> ตัวนี้ก็จะมีแอป สามารถควบคุมผ่านแอปได้นะ นี่ เราโหลดแอปmiมา แล้วมันก็จะใช้ได้เลย สามารถสั่งงานด้วยเสียงผ่านโอเค Google นี่นะ Google Assistant นะ รองรับ Google Assistant แล้วก็ Alexa ก็คือดีมากเลยตอนนี้ หลังจากใช้มาได้กันเป็นเดือนแล้ว นี่ก็มีกล่องแล้วนะ ช่างมัน มาดูตัวเครื่องเลยดีกว่า ตัวนี้ นี่ตัวหน้าตาตัวเครื่องมัน ก็จะรูปร่างประมาณนี้สูงนะ ถ้ามีโซฟา มันก็จะมุดผ่านโซฟาได้ ตัวนี้สั่งงานได้ 3 ระดับ ก็คือมีพลังดูดระดับแบบเงียบปานกลางและแรงดูดสูง แล้วก็ตัวถูก็คือสามารถปล่อยน้ำได้ 3 ระดับ ก็คือให้น้ำออกมากออกกลางออกน้อยนั่นเองนะ นี่แล้วก็มาดูวันนี้เราเพิ่งดูดฝุ่นเสร็จนะ ฝุ่นข้างบนนะ ตัวนี้เราพูดได้เลยว่ามันดีมากเลยนี่ ตัวนี้ก็เป็นช่องนี่ เราเห็นใกล้ๆจะเป็นช่องใส่น้ำนี่นะ ใส่น้ำสำหรับไว้ถูนี่ มีน้ำอยู่ใส่น้ำได้ แล้วก็มีนี่เป็นกองข้างหลัง แล้วตัวข้างใต้ใส่น้ำเป็นที่ใส่ฝุ่นนี่ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ดูดฝุ่นมากนี่ โอ้โห พูดเลยว่าตัวนี้ดูดฝุ่นตัวชิ้นเล็กๆได้สบายมากเห็นไหมที่บ้านมีแต่ผู้หญิงเส้นผมเพียบ นี่นะดูดผมหมดเลยสมมติใครบ้านใครมีปัญหาเรื่องเส้นผมนะตัวนี้สบายแล้วดูความละเอียดที่มันดูดเข้าไปดูฝุ่นมันเนี่ยโอ้โหเป็นฝุ่นเป็นชิ้นเล็กๆเลยนะ ดูดได้หมดเลยเนี่ยแล้วตัวนี้จะมีกอง อยู่เนี่ยฝุ่นชิ้นเล็กๆเนี่ยดูดครั้งเดียวนี่ขนาดกวาดบ้านถูบ้านแล้วนะนี่เราแสดงให้เห็นว่าเรากวาดเราถูแล้วนะแล้วพอเรามาใช้ตัวนี้ดูดอีกนะยังไงก็มีฝุ่นอีกเพียบดีมากเลยครับ นี่ก็ปิดไปนี่ ก็คือตัวนี้สามารถทั้งถูทั้งดูดฝุ่นได้ในตัวเดียวกันเลยนะใส่เข้าไปจบ ตัวเครื่องบางนี่ราคานี้ก็มาดูนี่ข้างล่างเป็นไม้ม็อบถูถ้าเราไม่ถูเราก็เอาตัวนี้ออกได้นี่ ตัวผ้าตัวนี้ถอดซักได้นะนี่ ถอดซักได้นี่ ถ้าพอเราถูเสร็จเราก็ถอดไปซักตัวนี้เป็นไม้ถูเวลามันปล่อยน้ำมามันก็จะปล่อยผ่านรูพวกนี้เนี่ย พวกเนี้ยเวลาเราถ้าเราไม่ได้ใช้หรือเราอะไรนะเราก็ถอดแยกไว้ก็ได้นะเพราะเวลาวางไว้พื้นมันจะไอ้นี่พื้นมันจะชื้น เราก็ถอดไปก็ได้ถ้าเราไม่ได้ใช้มันเอาไปซัก ตัวเครื่องก็มีนี่ตัวนี้ก็เป็นแท่นชาร์จ มีเซ็นเซอร์ต้องวางไว้ในที่มีพื้นที่รอบๆกว้างๆนะเพราะเวลาเครื่องดูดฝุ่นมันจะกลับแบบมาบ้านอ่ะ มันจะเข้าไม่ได้เราต้องแบบที่มีพื้นที่กว้างๆแบบนี้ยิ่งดีดูนี่เห็นไหมมีพื้นที่รอบๆเลย เนี่ยให้เสียบปลั๊กไว้ใช่ไหม อันนี้เราปิดเครื่องไว้นี่เดี๋ยวดูว่ามันจะกลับอันนี้ไงวางใกล้ๆดีกว่าขี้เกียจให้คลิปมันยาว เราเปิดนะ นี่เรากดปุ่มค้างไว้นะ ให้เครื่องมันเปิด
Turning on.
นี่มีระบบเสียงเนี่ยมันบอกว่า turning on แล้วมันเปิดแล้วเราจะให้เขากลับบ้านกดปุ่ม home
Returning to the dock to charge.
เนี่ย มันพูด returning to the docking charge เห็นไหม มันอยู่ตรงไหนมันก็จะกลับได้นะ เราไม่ต้องตั้งค่าอะไรเนี่ยตอนนี้มันหาอยู่ เดี๋ยวคอยดูเนี่ยตอนมันกลับเข้าที่ชาร์จ
Mop pad holder has been removed.
อ้าวอันนี้ใส่ไอ้ตัวนี้ไม่แน่นนะเดี๋ยวออกไปก่อนเลยก็ได้ เมื่อกี้เสียบไม้ถูไม่แน่นไปหน่อยเสียบไม่เข้าล็อกนี่ดูวิธีมันกลับเข้าเทียนชาร์จ เองนี่เห็นไหมตัวนี้พอแบตจะหมดปุ๊บมันก็เข้าแท่นชาร์จเองแบบนี้เลยนะ นี่เห็นไหม
When charging, please clean the 2-in-1 dust compartment with water tank in time.
ชาร์จ จริง เห็นไหมพอเวลาชาร์จเสร็จความจริงมันจะมีตัวแอปอยู่นะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในแอป ว่ามันมีแอปแจ้งสถานะเตือนอะไรบ้าง ว่าความเวลาปรับมันจะทำไงถือว่าเป็นตัวที่คุ้มค่าอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูหลักการทำงานของมันนะตัวนี้ก็มีข้อเสียก็คือสมมติขอบพื้นที่มันเนี่ย มันเป็นดำๆแบบนี้พวกคิ้วตาม คิ้วบ้านอะไรแบบนี้ที่มันเป็นสีดำอ่ะมันจะมองไม่เห็นมันจะใช้พุ่งเข้าชนแล้วก็หยุดเอาแต่ถ้าเป็นขอบสีขาวมันจะเห็นแล้วมันจะหยุดก่อนแล้วเราไปดูตัวอย่างกันว่าเวลามันใช้งานใช้ไงตัวนี้ราคาก็ไม่แพงมากนะตัวนี้เป็นตัว Mop Essential ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาท น่าจะพอหาซื้อได้ในแอปไงเดี๋ยวเราไปลองดูในแอปกันว่ามันมีเวลาใช้งานใช้ไงบ้างนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับตามไปดูเลย นี่ <coughs> ที่เท่าที่เห็นก็คือสมมุติว่า ถ้าขอบมันเป็นสีดำแบบเนี้ย เจ้าตัวเครื่องดูดฝุ่นมันจะมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะเนี่ยสมมติว่าถ้าขอบกำแพงมันสีดำแบบเนี้ยมันจะมองไม่เห็นมันจะพุ่งชน แต่ถ้าเป็นขอบสีขาวอ่ะมันจะสามารถจับได้ นี่ <coughs> มุดได้ทุกที่ เห็นไหมถ้าเป็นขอบสีขาวปุ๊บมันจะไม่ชนมันจะหยุดได้ก่อน ดูนะ เดี๋ยวมันจะพุ่งไป ปึ๊บเห็นไหมถ้าเป็นสีดำมันจะไม่เห็น แล้วเรามาดูนะว่าตัวนี้มันจะมีเซ็นเซอร์จับกันตกได้ไหม อันนี้ชั้น2นะเดี๋ยวเราดูเนี่ยถ้าเป็นขอบเล็กๆแบบนี้มันจะมองไม่เห็น อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเราจะเปิดประตูห้องน้ำไว้ ว่ามันจะตกไหมเนี่ย ดูเห็นไหมมันจะหยุดไม่ตกนะครับนี่นะพื้นห้องน้ำมีความต่างอยู่นะ สูง แล้วเรามาดูบันไดกัน มันจะตกไหมนี่ บันได นี่ติดขอบกันนะ เนี่ย <coughs> เดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่งว่ามันจะตกห้องน้ำไหม นี่นะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ดีอยู่ เดี๋ยวนะในขอบห้องน้ำยังไงก็ไม่ตกนะขอบห้องน้ำมีความสูงระดับนี้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงบันได เนี่ยเฮ้ยคน ถ่ายจะตกบันไดได้ นี่มา ทดสอบกันนี่บันไดนะ เดี๋ยวรอดูมันพุ่งมามันจะตกบันไดไหม เซนเซอร์ตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะ เห็นไหม ไม่ตกมันหยุดพอดีกึกเลย เห็นไหม ไล่เก็บขอบดีมากเลยนะเห็นไหมตัวนี้อึ๊บเจอบันไดละ หยุดกลับ เห็นไหม ก็คือสามารถปล่อยไว้เลยยังไงก็ไม่ตกบันไดนะตัวนี้ <coughs> ไปต่ออันนี้เราใช้ โหมดปานกลางนะ ก็เลยเสียงจะดังหน่อย เห็นนะ เดี๋ยวมันดูอีกห้องหนึ่ง <coughs> สมมุติว่ามีพื้นสีขาวแบบเนี้ยเนี่ยอึ๊บมันจะเห็นก่อนที่จะชนเห็นไหมถ้าเป็นสีขาวอ่ะตัวเซ็นเซอร์มันจะเห็น แต่ถ้าเป็นสีดำอ่ะมันจะมองไม่เห็นแล้วเราลองไปดูเนี่ยมันจะพุ่งชนไหมหรือมันจะหยุดก่อนเห็นไหมมันจะหยุดก่อนโดยไม่ชนนะ ถ้าไม่ใช่เป็นขอบที่เป็นสีดำอ่ะตัวนี้ถือว่าจับเห็นชัดเลยนะ ดูถ้ามันจะพุ่งเข้าไปเนี่ยถ้าเป็นขอบสีดำแบบนี้นะยังไงมันก็ชน เห็นไหมมันจะชนแล้วมันค่อยหยุด ก็คือถ้าเป็นพื้นที่มีขอบสีดำแบบนี้มันจะมองไม่เห็น มันจะแยกไม่ออก สำหรับตัวนี้ก็พอสมมุติว่ามันดูดฝุ่นอยู่ถูอยู่แบบนี้แล้วพอแบตมันจะหมดมันจะกลับมาแท่นชาร์จแบบนี้เองได้เลยนะเราไม่ต้องทำอะไรเราทิ้งได้เลยแต่ข้อเสียก็คือเราก็คือต้องเก็บบ้านให้หมดไม่มีพวกผ้าคีริ้วผ้าอะไรวางอยู่เพราะเวลามันวิ่งไปมันชอบไปติดผ้าคีริ้วทำให้มันไปต่อไม่ได้นะเพราะเวลามันเดินแล้วมันไอ้พวกผ้าพวกนี้มันชอบเข้าไปติดในล้อ เพราะนั้นเวลาก่อนที่เราจะใช้งานเราต้องเคลียร์บ้านให้เรียบร้อยหมดก็คือเก็บพวกผ้าเก็บพวกสายไฟสายไฟนี่มันเดินข้ามได้นะแต่เราต้องยึดสายไฟให้อยู่กับที่ถ้าสมมติเราไม่ยึดปุ๊บมันจะลากสายไฟไปด้วยประมาณนี้แต่ถ้าเรายึดไว้กับที่ปุ๊บมันก็จะข้ามสายไฟได้ตัวนี้สามารถข้ามสายไฟได้นะถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยสำหรับราคาตัวนี้ อาจจะไม่แม่นยำมากแต่ตัวนี้ก็คือสามารถตั้งเวลาได้ด้วยนะลืมบอกตั้งเวลาให้ทำงานตอนกี่โมงอะไรยังไงก็ไปดูในบ้านไปดูในคลิปที่ผ่านมาที่เรื่องบ้านสมาร์ทโฮม เราไปย้อนดูกันได้ว่าเวลาสั่งให้มันทำงานเนี่ยเราต้องสั่งให้มันเปิดไฟด้วยนะเพราะว่าตัวนี้มันไม่ใช่เป็นเซ็นเซอร์แบบอินฟราเรดมันจะเป็นกล้องมันจะมีกล้องอยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นเวลาทำงานมันต้องสว่างสมมุติเราอยากทำงานให้ตอนเช้าเราก็ต้องให้เปิดไฟก่อนเปิดไฟแล้วก็ค่อยสั่งให้เครื่องดูดฝุ่นทำงานเพราะว่ามันทำในที่มืดไม่ได้มันมองไม่เห็น สำหรับใครที่ชอบคลิปรีวิวแบบนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับครั้งหน้าเราจะมีอะไรมาก็ค่อยมาดูกันขอบคุณครับ